สวัสดีครับ มาพบกับช่องอ้ายชัด ชาแน่ว เช่นเคยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายชัดจิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะหม้องเก็บของเก่าที่อ้ายชัด ชาแน่ว ไปหาซื้อนำบ้านเนาะแล้วก็เอามาคัดขายเนาะพี่น้องไป ไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้หม้องนี้ก็จะเป็นหม้อง หม้องคัดม้าง พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม ม้างเอาบ่ว่าสิเป็น พรีเนียมเนาะเป็นทองแดงนะครับผม เป็นทองเหลืองหมู่นี้ล่ะม้างเกี่ยวกับ ของถอดทุกอย่างครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ อันหมู่นั้นก็จะเป็นแบบล้อจักรยานเนาะเอาไว้แต่ซ่อมครับผม อันนี้ก็สิเป็น พวก ใบพัดลมเนาะ เดี๋ยวสิมีคนมาหาซื้ออ้ายชัดก็เลย แยกแยกไว้ ใบมันก็แยกไว้พี่น้อง ครับผม อันนี้ก็สิเป็นมุ้งลวดเนาะครับผม มุ้งลวดนี่ก็ขายได้เนาะนี่ชัดก็แยกไว้มันจะเป็นปีเนียมเนาะ นี่ พวกแบตเตอรี่เนาะครับ แบตเตอรี่จะก็แยกไว้ต่างหากเนาะ ว่าจะเป็น พวกแผงขยะเนาะแผงบอร์ดเนาะครับ อยู่กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะครับผมก็เก็บไว้ตะขายครับผม ทุกอย่างมันขายได้ครับผมเราต้องแยกเป็นระเบียบเนาะ นี่เบิ่งมาเบิ่งชาวเบิ่งพี่น้องพี่น้องพาเบิ่งเหล็กครับ อันนี้จะเป็นเหล็กเนาะครับผมที่ได้มาตามบ้านเนาะเลยเอามาแยกไว้เหล็กหนาเหล็กบางเนาะครับพี่น้องนี่ อันนั้นอ้ายชัดก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะอืม
อีเกียเหีย
เห็นบ่ เห็นบ่
เออเฮ็ดเวียกต่อหอเรือนก็บ่อยู่
ชัดก็ตัดเหล็กไว้แล้วครับพี่น้องอืม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหม่องไว้พลาสติกเนาะครับผม นี่ก็สิเป็นหม่องโซนพลาสติกนะครับผม โซนพลาสติก พลาสติกใสครับผม อันหมู่นี้ คัดมานำบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมที่จะเอาออกไปขายเนาะบ่ต้องคัดอีกแล้วเด้อพี่น้องอืม อันนี้ก็ใส่เตาไว้เรียบร้อยนะครับผม ใส่เตาไว้แล้วเนาะครับผม
นี่เจ้าขอแต่
นี่
นี่เจ้าขอแต่เงินซื้ออย่างอื่น
อันนี้จะเป็นพลาสติกสีรวมครับผม อ้ายชัด ชาแน่ว ก็แยกไว้บ่ว่าสิเป็นพวกดีดอกดีโดครับผมกับกระติกยาฆ่าหญ้าทุกอย่างครับ เป็นพลาสติกสีรวมเบิดครับผม นี่พาจะพามาเบิ่งหม่องไว้ขวดครับผม ไว้ขวดเนาะอันอันนี้ อันนี้ขวด เดี๋ยว มันแสงมันนั่นเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นหม่องไว้ขวดเนาะครับพี่น้อง ขวดที่ว่าหาซื้อมาแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้คัดเป็นขวดรวมครับผมแดงเหลืองเขียวนะครับพี่น้องอืม อันนี้สิเป็น กล่องลังที่เราซื้อมาเป็นลังครับผม ลังสำเร็จที่เขากินเบิดแล้ว เป็นกล่องลังลังเหล้าลังเบียร์ครับผม เอาไปขายแบบนี้เด้บ่ได้บ่ได้ไปขายเป็นแตกเอาไปขายเป็นลังแบบนี้นะครับผม นี่ก็สิเป็นหม้องไว้กระดาษครับผม นี่ เกี่ยวกับกระดาษลังเนาะซื้อซื้อกระดาษมาตามร้านคงร้านค้าแหน่นำชาวบ้านแหน่ก็เอามามาไว้แบบนี้ครับผม อันนี้ขวดที่คัดสำเร็จนะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขวดที่คัดสำเร็จแล้วก็จะเอามาเรียงไว้ สีแดงเราก็มัดสีแดงไว้ครับผม ส่วนสีขาวเราก็ต้องมัดสีขาวไว้แบบนี้ปอกขาวๆเนาะอืม ก็ชีวิตประจำวันของผมก็ เป็นงานประจำเนาะครับผมเป็นอาชีพอิสระเนาะ เบื่อจากโรงงานเบื่อจากการเป็นลูกน้องเขาเนาะก็อยากเลยอยากกลับมาเฮ็ด อาชีพเจ้าของเองครับผม เป็นนายตัวเองเนาะลงทุนบ่หลายก็ ลงทุนเล็กๆน้อยๆก็เอาไปคัดขายครับบ่ได้ตุนเหมือนร้านใหญ่เขาเนาะพี่น้องเนาะ กำลัง กำลังเราบ่พอนะครับผมเฮ็ดแค่ใดก็ กินส่ำนั้นครับผมเอามาคัดขายพอได้ค่าแรงค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถามว่าอาชีพของเก่ามันเป็นอาชีพที่น่ารังเกียจบ่สำหรับผมมันบ่แม่นครับแต่สำหรับคนอื่นบ่รู้คือกัน คือว่าอาชีพนี้มันสามารถเลี้ยงเลี้ยงตัวผมได้เนาะกับครอบครัวผมได้ สามารถใช้หนี้ใช้สินส่งงวดลงงวดรถได้เนาะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็มาอยู่บ้านเจ้าของเองเนาะบ่ได้เสียค่าห้องเนาะ เดี๋ยวผักหญ้าทุกอย่างก็หาเก็บกินได้หลังบ้านปลูกบักนงบักนาวแม่นเบิดครับผมอืม ปลูกไว้ได้กินครับผมบ่ได้เสียเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟครับพี่น้อง นี่แหละครับ การเฮ็ดอาชีพของเก่า มันก็มีความสุขเด้ครับผม ได้อยู่กับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้จากบ้านจากหยังไปเนาะ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ไปครับพี่น้อง โอเคครับ อ้ายชัด ชาแน่ว ก็พาเบิ่ง หม้องบรรยากาศหม้องเก็บของเก่าก็พอสังเขปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าอ้ายชัด ชาแน่ว เว้า ผิดพลาดประการใดเสียงบ่ดีแบบใดหรือเว้า บ่มีสาระมีสาระแบบใดอ้ายชัดก็ขอโทษขออภัยในเด้อครับผมเพราะผมก็เป็นมือใหม่เนาะหัดทำคลิปเนาะครับผมบ่ทันได้มีการเรียนรู้โปรแกรมตัดตรงตัดต่ออิหยังเนาะ เว้าคลิปยาวไปเลยบ่มีการตัดต่อครับพี่น้อง สุดท้ายนี้อ้ายชัดก็ฝากช่องอ้ายชัด ชาแน่ว ไว้ในเด้อครับผมมักก็กดไลค์ถูกใจก็คอมเมนต์กดแชร์ออกไปเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับพี่น้องให้ผู้สู่ผู้ชนได้เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัด ชาแน่ว เนาะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ชัด ชาแนล ได้สู้ต่อไปได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้อง ก็กราบขอโทษขออภัย เด้อครับผมถ้าวาจาใดบ่สุภาพเนาะ สุดท้ายนี้อ้ายชัดจะกราบคำว่า สวัสดีครับ